เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ๋อ นี่กำลังเก็บของเล่นอยู่ นี่มันแปลกหมายบ้านนี่นะ นี่มันน้องแพนเค้กนี่นะ คนเดียว
แบบและในใจชูขึ้นมาห้าแปดแล้วก็
เอาข้อนี้ก่อนแก้ข้อผิด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ่าไว้ข้อสุดท้ายก็ได้ข้อผิดไว้ข้อสุดท้าย แก้ข้อผิด ของครูป่ะ อะไร ไหนของภูมิดูโจทย์ดิ โอ้โหนี่ของภูมิเหรอเนี่ย ดูหน้าตาของภูมิหน่อย เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด อ่า ใส่เครื่องหมายอ่า อ่าตอบเลยเท่าไหร่ เก็บก้อนได้กี่เม็ดนะ เครื่องเดิน เจ็ดเครื่องเดิน เออสามจัตุรัสเนี่ยอันนี้นะครับเส้นรอบรูปก็คือด้านนี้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 เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันจะมีด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านใช่ไหมเส้นรอบรูป ยาวทั้งหมดเท่านี้ก็คืออันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้บวกอันนี้แล้วได้เท่ากับตัวนี้นะครับเขาถามว่าจะมีด้านยาวท่านด้านละเท่าไหร่ ด้านยาวเท่าไหร่ก็คือมีทั้งหมดกี่ด้านครับ สี่ก็ต้องเอาตัวนี้ตั้งและหารด้วย หารด้วยอะไรครับ หารด้วยสี่นะครับได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบนั่นก็สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวคือ
เศษหนึ่งส่วนสองคูณ
เศษหนึ่งสองคูณ ผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือยี่สิบ อันนี้ยี่สิบอันนี้คือ
ห้าสิบ
ก็ยี่สิบคูณห้าสิบตั้งเลยเดี๋ยวการคูณด้วยศูนย์ศูนย์ไม่ต้องไปเอาคูณด้วยนะศูนย์เราเขียนไว้ต่างหาก อันนี้ตัดเลยก็ได้ สองตัดเลย
สองหนึ่ง
อ่าสองอะไร อ่าสองอะไรได้ศูนย์ อ่าก็ตัดสองทิ้งไปหมดแล้วก็เหลือเท่าไหร่ ห้าสิบคูณ สิบ อันนี้นะมุมอันนี้ก็เรียกว่ามุมสปตสปตมุมกลับนะครับมีขนาดกี่องศามุมกลับ มุมกลับมีขนาดกี่องศาเราลอง